สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Xzilla Gamer TV นะครับ เราอยู่กันกับเกมมือถือ Starseed: Asnia Trigger นะครับ เกมแนว Idle RPG จัดทีมนะครับ ที่เพิ่งเปิดให้บริการใน store เกาหลีนะครับ แล้วก็มี plan นะครับเขา plan ไว้ว่าจะเปิด global ในช่วงปีนี้ด้วยนะครับ ตอนนี้ก็มาลองอยู่ในเซิร์ฟเกาหลีเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้จะไปสุ่มกาชากันต่อนะครับสำหรับ ID สายฟรีนะ ก็อยากจะลองดูว่าเกมนี้มันสายฟรีมันจะเล่นไม่ได้ถึงไหนนะ เลยมาลองในเกาหลีก่อนนะครับ
スターシード、アスニアトリガー。
ก็ตอนนี้เล่นมาได้ประมาณน่าจะ2วันและ ID นี้นะครับ คลิปที่แล้วเราสุ่มไป 12,000 เพชรนะ อาจจะไม่ถึงใช่ไหมประมาณหมื่นกว่าๆนะครับ แล้วก็ได้ตัวแพทริเซียไปแล้วนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้มันจะมีเรื่องการสุ่มอีกอย่างหนึ่งนะครับ สำหรับการสุ่มอีกอย่างนะครับ นั่นก็คือ Plugin นะครับ เป็น Plugin ที่แบบเอาไว้เสริมพลังให้เหล่า หุ่นยนต์นักรบสาวของเรานะครับ ให้เก่งขึ้นนะ พอดีว่าได้ตั๋วมาอีก 20 ใบนะครับ แล้วก็ตั๋วธรรมดาอีกประมาณ น่าจะ100 ใบนะ แล้วก็เพชรหามาได้อีกประมาณ 9,000 นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปลองสุ่มดูนะ เดี๋ยวกดส่ง พลังงานให้เพื่อนก่อน ตรงนี้มีแจ้งเตือนอะไรอีกเนี่ย อ๋อ arena ยังไม่ได้ลงเลย <laughs> โอเค เดี๋ยวไหนๆจะสุ่ม plugin ก็ต้องขึ้น plugin ไว้หน่อย ตรงนี้ก็จะเป็นการ์ด plugin นะครับ ที่เอาไว้เสริมกับตัวละครนะครับ ซึ่ง มันต้องสุ่มให้ตรงกับตัวละครด้วยนะ โอเค ตอนนี้ตั๋วนะครับ มีตั๋วการ์ด plugin อยู่ 21 ใบนะ เดี๋ยวสุ่มได้2 multi นะครับ ก็คือ 20 เนาะ มันจะออกอะไรบ้าง โอกาสออก SSR ราวๆ อ๋อ มันการันตีเลย นะครับ แต่ว่าจะตรงตัวหรือเปล่านี่ไม่รู้เพราะว่าตัวเยอะมาก นะครับ แล้วก็ เหรียญ friend ยังได้ไม่ครบ 150 เนอะยังสุ่มไม่ได้ ตั๋วธรรมดาตอนนี้มี 120 ใบนะครับ ว่าเดี๋ยวจะ wishlist ไอตัวที่แบบ เราอยากได้ไปด้วย อ้าวกดผิด เอาใหม่ ตัว wishlist รู้สึกว่าในกิลเนี่ยเขาใช้ตัว สีแดง แล้วค่อนข้างโหดเลยนะครับ ในการทำ damage บอสกิล ตัวโล่นี่เราก็ใช้อยู่นะ ตัว heal ตัวเขียวนี่ เอาจริงๆเราก็อยากได้นะ แต่ว่า เอาออกไปสักตัวแล้วกัน <laughs> โอเค แล้วก็ตั๋วนะครับ ตั๋วทองจะมีอยู่อีก 30 ใบ เดี๋ยวอาจจะมาสุ่มแพทริเซียเพิ่มนะครับ เพราะเกมนี้มันต้องสุ่มตัวซ้ำให้ได้เยอะๆนะครับ เพื่อทำการอัพนะครับ อัปเกรดเนาะ โอเคตอนนี้ตัวนี้เราก็อยากได้เพิ่มใช่ไหม
凍りなさい。
โลด้วย ที่เหลือเป็น SSR 1 กันแล้ว นะครับน่าจะโอเค เอาล่ะว่าแล้วก็ สุ่มที่ตัว Plugin ก่อนเลยละกันนะครับ20จัดไป ดูซิว่าจะได้ Plugin ใคร เปรี้ย ตัวนี้ไม่คุ้นหน้าเลย <laughs> ไม่ได้มีในทีมด้วย สีแดงตัวเนี้ย ได้ตัวนี้เหรอ อ๋อแต่ว่ามันมีตัวอื่นอีกนี่ เอาซ้ำเฉย การ์ด plugin เนี่ยเราสามารถเอาไปเซตเป็นเดสก์ท็อปได้ด้วยนะ เดสก์ท็อปในเกมนะ ก็ยังไม่ได้ตัวที่เราอยากได้นะ ตัวนี้ชื่ออะไร หน้าคุ้นๆ เหมือนเราจะมีในทีมหรือเปล่า มันเขียนว่าตั้งแคมป์ในป่า <laughs> คือเราต้องไปเทียบหน้าเอาเองนะ เอ้ย เดี๋ยวก่อน ตัวดาบเหรอ ตัวนี้เป็นตัวแท้งสีแดงนี่นะ เอ้ย เรามีอยู่ โอเค แล้วนี่เป็น plugin ของน้องผมชมพูใช่ไหม เอ้ย ได้ของไอ้นี่แล้วแพทริเซีย โอ้ของแพทริเซียนี่แบบดูโหดมากเลย ดูเป็นราชินี ก็สมเป็นราชินีน้ำแข็งนะ ของคนนี้เป็นตัวตีสีม่วงนี่นะ เอ้ย สีน้ำเงินนี่นะตัวนี้ ที่เมื่อกี้ผมเอาออกจาก wishlist ไป แล้วก็ตัวน้องโจรสลัด อะ ตัวโล่ซ้ำ อ๋อ แล้วก็ได้ตัวดาบด้วย โหจริงสุ่มแค่10ใบก่อนนี่ก็หรูแล้วนะ อ๋อ ตัวที่ซ้ำนี่มันจะมาเป็นเศษให้ด้วยนะครับ โอเค ถือว่าโอเค สุ่มไม่ยากในส่วนของ plugin ทีนี้ไปสุ่มตู้กาชาบ้างดีกว่า แพทริเซีย 30 ทองไหมเอ้ยมาถึงก็ได้เลย ถึงแม้ว่าการอัพตัวเกมนี้นะครับมันต้องใช้ตัวซ้ำเยอะแต่ว่า คือมันก็สุ่มออกไม่ยากนะแล้วก็มีตั๋วกับเพชรแจกค่อนข้างเยอะนะครับ
スティングス・レイディアル・ソード第一地上軍5。
ได้แล้วหนึ่งตัวสีเขียวอะ โอ้ตัวโล่เขียว
プラズマ解放承認。
เฮ้ยจริงตัวนี้เจ๋งนะ
イデオラの副最階級であるプラズマの聖騎士リリアンです。
เห็นใน arena ใช้อยู่เหมือนกัน เห็นมีคนใช้อยู่ก็ใช้ได้
ご命令と
スティングス。
คือตัวโล่เนี่ยผมว่ามันควรจะมีในทีมสัก2ตัว
ご指示ください。次のターゲット。
お元気で。
レイリア。
โอ้ที่เหลือนี่แบบ ไม่มีเลย ไปต่อ เหลือ20ใบ รุ้งอีกไหมเอ้ยรุ้งอีกแล้วเห็นไหม แพทริเซียเธอน่ะ ขออีกสักตัว
スティングスレ。ご指示。
あら。
จะมาไหมเนี่ย
次の次の何か。
มาแล้ว สีน้ำเงินเอ้ย รีเมลิตน่าจะใช่แพทริเซีย
雪の花に塵に消えて。私はオデリア町のよ。
ใช่นะครับ ได้ซ้ำมาอีกหนึ่ง
あ
ご命令と。
あら。
โอเค อยากจะได้อีกสักหนึ่ง รอบนี้เงียบเลย หายไปเลย แต่ไม่แน่ลุ้นตรงนี้แหละโหหาย
お元気でしたか？
สกิปโลด ไม่มีเลย โหรอบนี้ต้องใช้เพชรแล้วอ่ะ ยังเสียดายเพชรอยู่ ไปตู้ธรรมดาบ้างดีกว่านะครับ มีตั๋วอีก120ใบ wishlist ที่เลือกไว้ก็จะมี ตัวโล่น้ำเงินฮิวน้ำเงินฮิวเขียวแล้วก็ดาบแดง โอเค ขอดาบแดงสัก2ตัวเนี่ย120เนี่ย เงียบสงัด <laughs> โอ้โหหาย
ご命令。
ปรึดไม่มาเลย ไปต่อ ทอง โอ้โหหายอีกแล้ว ตรงนี้นะลุ้งไหม เปรี้ยโอ้โหหายเหมือนเดิม
レイリアル・アルタ。
ออกยากจริงฮะ อีกทีนึงอะ โอ้โหเงียบเลยตัวฟรีนี่มันออกยากนะ
何？
โอ้โหไม่ออกนะครับ เดี๋ยว กดย้อนสักนิด เผื่อชีวิตจะดีขึ้น เหลืออีก90ไปอีกทีนึง โอ้โห หายแบบสนิทอะ skip โลดเอ้ยได้แล้ว skip โลดได้ว่ะสีแดงอะดาบแดงหรือเปล่า ตัวดาบแดงหรือเปล่า
このカバンの秘密をお教えする時が来たようですね。
โอ้ไม่ใช่ เป็นน้อง maid โอ้ no ดาบแดงแต่เป็นน้อง maid อะ
私の名はベルベッタ。アルセーズという部隊で
อึมด้วยเอ้ยไม่ใช่
メイドの役を演じています。だから。
มันก็เก่งนะแต่แบบยังไม่ใช่ตัวที่เราอยากได้เราอยากได้ตัวโค้ดเหลืองเอ้ยได้2สีน้ำเงินนะครับ ตัวไหนเนี่ย
罰を与えます。風よ、宿れ。
เอ้ยตัวธนู ตัวธนูนี่เป็นตัวแจกฟรีใช่ป่ะ
こんにちは。
รู้สึกว่ามันจะซ้ำไปแล้วทีนึงอะ
スティ
แหมยังไม่ได้อย่างที่ต้องการนะขนาดวิดิตไว้แล้วนะเนี่ย ลุยต่อรอบนี้มาแล้ว ทองไหม โอ้โหไม่มา skip สิครับ <laughs> โอ้ยไม่ออก ไปมาติดที่6ฮึบโอ้โหไม่ออกสีทอง เฮ้ย skip แล้วได้1ตัว แต่เขียวอะ ตัวไหนเนี่ย
幻想書か
อ่ะได้ฮิว
コネクト。
ตัวฮิวเขียว
運を勝つために司書の仕事をし。
โอเคโอเคอยู่ เอ้ยอีกตัวหนึ่งด้วยล่ะเฮ้ยแดงดาบแดงดาบแดง รีเมลิต
決着の時間よ。
เออนี่แหละตัวนี้แหละที่เราต้องการ
覚悟はできてる？
ตัวโค้ดเหลืองนี่แหละ
私はユナだ。
よ。秋岡一般学校で
ตัวนี้ damage
悩み相談部の部長を務めている。
สู้บอสโหดมาก
先生が新しく来た顧問なの。
โอเค
ご指示ください。
เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่
スティング。ご指示。
น้องชื่ออะไรบ้างเนี่ย กดดูได้ไหมเนี่ย นี่ไง ตัวฮิวเขียวนี่ ชื่อชาเลตเหรอ ชาเลตอาเซ่ แล้วตัวดาบแดงนี่คือ ชื่ออะไรวะ ยูน่า ยูน่านะครับ เมื่อกี้ชาเลตอันนี้ยูน่าโอเค คือถ้าเขียนชื่อเป็นภาษาญี่ปุ่นเนี่ยจะ อ่านง่ายกว่านี้ <laughs> เป็นเกาหลีนี่แบบงง ไปสุ่มต่อ ขอชาเลตกับยูน่าอีกอย่างละตัว เถอะนะ <laughs> เงียบเลย skip โอ้โห skip ไม่ออก สูตรนี้ยังไม่ออก ต่อครับ เปรี้ย โอ้โห เงียบเพี้ย เอ้ย ได้แล้ว เขียว ชาเลต เอ้ย มีลุ้น มีลุ้นด้วย
よく聞こえない？
เอาไม่ใช่ ไปออกตัวน้องกีตาร์
そういう時のためにいい方法があるよ。
<laughs> เวรกรรม หลุดไปไกลเลยคือตอนนี้เกมนี้แบบเราอยากได้ตัวซ้ำมากเพราะว่า
バイハルトの超新星、ベーシストのアンジェリカよ。
มันเอาไว้อัดพลังเพิ่มได้นะ
ごめんね、
ไปออกตัวนี้มา
サインはコンサートが終わった後で。
คือน้องอ่ะน่ารักทุกตัวแหละในเกมนะครับ อันนี้เป็นแองเจลิก้าเนอะ
私を知らないの？
ดาบเขียว
レイリアル。なスティング。
ตัวจะหมดแล้วนี่
何。次のターゲット。
มาตัวเดียวเองเหรอ
あ
โอ้โห ต่อ ไม่รู้ตัวเหลือกี่ใบอ่ะ กดต่อ ท้องไหม โอ้โห เงียบ เปรี้ย โอ้โห หาย แหม สูตรเราก็ไม่ได้ work ทุกรอบนะนี่ <laughs> รอบนี้แหละ ท้องไหม โอ้โห หายอีกแล้ว เอ้ย ได้อยู่ แดงด้วย ใช่ไหม
退屈してきたわ。
เอ้า ไม่ใช่ เป็นตัวนี้เหรอ
挫折を味わいなさい。
โอ้ย ตัวนี้ซ้ำแต่ว่า
私は
ไม่ได้เล่นไง
アルセウスのエテルネル博物館所属、
โอ้เสียดาย
純粋芸術家のベリタ。
ตัวนี้คือเบลิต้า
詩を書くために。
มีอีกไหม <laughs> ไม่มีเลย ลุยต่อ โห ตัวเยอะมาก สุ่มมันมากเกมนี้ เมื่อวานก็สุ่มนะ อันนี้นี่ได้จากของฟรีหมดเลยนะครับ เปรี้ย โอ้โห ไม่มาว่ะ ไปอีก10ใบ มันไม่ขึ้นทองเลยสักอันน่ะ หมดแล้วตั๋วฟรี ตั๋วฟรี120เราหมดแล้วนะครับเดี๋ยวต้องไป ลุยเนื้อเรื่องแล้วก็ทำพวก mission ต่อ อันนี้ตั๋ว Plugin เหรอ เอา Plugin อีกสักนิดไหม อีก10ใบอะ กดไปเลยไม่รู้จะเก็บไว้ทำไมเหมือนกันตั๋ว ว่าแต่ใครเนี่ย <laughs> ว่าแต่ใครเนี่ย ตัวน้องโจรสลัดอีกแล้ว โอ้โจรสลัดมาเยอะเลยอะไม่ใช่ตัวที่เราเล่นเลย เอ๊ะ ตัวนี้น่าจะใช่ของตัวโค้ดเหลืองเมื่อกี้ใช่ป่ะ ไม่แน่ใจ คือหน้าตาคล้ายๆกัน ตัวนี้ก็ไม่ใช่ทีมตัวทีมที่เราใช้นะครับ โอ้ ตัวนี้ซ้ำ อ่ะแพทริเซีย มาอีกหนึ่ง ตัวนี้ตัวโล่เขียวที่ผมได้มา โอเค ก็มีการ์ดแล้ว นี่ก็ปั้นใช้ได้เอ้ย เกิดอะไรขึ้น อ๋อเป็นตัวอีกตัวหนึ่งแหมมันทำฉากตกใจ โอเค เพชรยังเหลือ ขอสุ่มแพทริเซียอีกนิดนึงแล้วกัน อยากได้สักตัวหนึ่งอะ อยากจะขึ้นอัพจาก SNR เป็น UR เผื่อฟุก โอ้โหขาวจั๊ว ขาวโจ๊ะ <laughs> เปรี้ยโอ้โหไม่มาเลย 2,000 มาลายสิ้น ไปต่อ ทอง โอ้โหหาย ไม่มาอีกแล้ว ยังไงกันนี้ ถอยก่อนถอยก่อนพวกเรา มาอีก2ที ฮึบ เอ้ยได้แล้ว ขอสัก3ลุงนี่
何か。お元気。おめおめ。
โอ้ไม่มีเลย ไม่มาเลย สีแดงอ่ะ โอ้หลุดตู้ไปไกลเลย แดงสติงด้วยดิ
私の勝ちということで、
อ๋อเป็นตัวนี้ ตัวนี้ผมมีอยู่
結果は決まりです。
ก็อย่างนี้ก็จะอัพเป็น SSR บวก1 ได้
スティングス・レイリアル・アルター特殊作戦部隊のフェイ三等軍曹です。
น้องม่วยของเรา ชื่ออะไรวะ
楽しいゲームを始める準備はできてます？
ชื่ออ่านยาก
次のタ
<laughs> ยอม เรียกน้องหมวยไปดีแล้ว โอ้ที่เหลือไม่ออกเลย ไป 2,000 เพชรสุดท้าย เปรี้ย โอ้โห ไม่ทอง โอ้โห ไม่ออกอย่างที่ต้องการนะครับ คือมันออกมาอย่างละตัว แต่ว่า ยังไม่ได้อย่างที่เราอยากจะได้ซ้ำ มันต้องหาเพิ่มอีก นะ ก็ต้องลุยด่านแล้วก็ทำภารกิจต่อไป
凍りなさい。
เท่ากับว่าตัวนี้เราจะ
運命を受け入れなさい。
อัพ SSR 1 ได้นะครับ แล้วนี่ล่ะ
凍りなさい。
จะกดเพิ่มได้หรือเปล่า อ๋อ ตรงนี้เป็นระบบปลดล็อกทีมเนอะ ทีมเซตนะครับ โอ้ยังอัพไม่ได้จริงด้วยอ่ะ แพทริเซีย น่าจะต้องกินเพิ่ม แต่อย่างตัวเนี้ยกินได้แล้ว ขึ้นเป็น SSR 1 น้องหมวยเรา อัพไปก่อนแล้วกัน แล้วก็ตัวนี้ ก็ดูแล้วจะต้องสุ่มให้ได้ ตัวฮิวเขียวอีกหนึ่งตัว ตัวดาบอีกตัวหนึ่ง เพื่อดันให้ทีมมันแข็งกว่านี้นะ
凍りなさい。
แต่ SSR ตัวนี้เยอะมาก คือระดับ SR ก็ดันขึ้น SSR ได้นะ แต่ว่ามันพลังมันจะไม่เท่าเนอะ
幻想書か
มีตัวนี้ที่เราอยากได้ซ้ำเพิ่มนะครับ
コネク
ก็ตัวนี้
ト。では行ってみよう。
แต่มันไม่ออกเลย อ่ะ โอเคครับ ก็เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ขอจบไปเท่านี้ละกันนะครับ หากใครที่ชอบนะ รบกวนช่วยกดไลค์แล้วก็ช่วยกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าครับผม วันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ